สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรมือใหม่จ้า นี่แม่แก้วมาอัปเดตมะนาวที่ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะเนาะตอนนี้ก็ ออกลูกโตค่ะ ออกดอกออกผลนะคะนี่ค่ะ ต่อยอดต่อกิ่งออกนะคะ แล้วก็มีรากขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ตัดออกไปปลูกได้ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้ออกลูกออกผลนะคะนี่ ลูกกำลังโตค่ะ ลูกจะสวยนะคะอันไหนที่เป็นไอ้นี่ก่อนก็สุกหมดแล้วนะคะ สุกหมดแล้วค่ะเนี่ยอุ้ยร่วงเต็มเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ต้นที่แม่แก้วตัดกิ่งค่ะ เป็นมะนาว มะนาวอะไรนะ ไม่ใช่มะนาวเนาะมะนาวไร้เม็ดนะคะเนี่ย ออกลูกสวยเลยค่ะ แตกออกมาสวยมากเลย แตกยอด แตกกิ่ง แตกแขนง สวัสดีนะคะแม่แก้วจะขึ้นสัก15 นาทีนะคะเพื่อนๆ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมะนาวที่แต่งกิ่งแล้วนะคะเนาะจะออกลูกสวยประมาณนี้ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เนาะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วก็เลยมาทำคลิปค่ะเนาะออกลูกออกดอกสวยมากเลยค่ะ วันนี้ขึ้นเป็นแนวนอนนะคะ วันนี้ขออนุญาตขึ้นเป็นแนวนอนเนาะจะได้เป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแล้วก็จะทำเป็นไฮไลท์นะคะเนาะเดี๋ยวขอกลับไปตรงนี้หน่อย เดี๋ยวขอทำไฮไลท์เป็นหน่อยหนึ่งนะคะนี่ ดูกิ่งที่เขาลงมาสิคะนี่ ออกรากแล้วนี่ค่ะแม่แก้วไม่ได้ตัดออกไปชำนะคะเนาะเดี๋ยวจะไปใส่ถุงชำนะคะเนาะแม่แก้วเอาไปชำไปแล้วกิ่งหนึ่งกิ่งเล็กๆแม่แก้วคิดว่ามันจะไม่รอดเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะเนาะไม่รู้ว่าแนวนอนกดไฮไลท์ตรงไหนเนาะอ๋อนี่ค่ะ มันจะมีคำว่าแชร์คำว่าแชร์ตรงนี้มันจะมีอะไรบ้างเนาะตกเวทีค่ะพี่น้อง หมุนวางแนวหน้าถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์ ใส่จะได้3 นาทีแค่นี้มั้ง ทำไมเป็นงี้นะ ไปเลยว่าเวลาขึ้นแนวนอนทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะแม่แก้ว เดี๋ยวแม่แก้วจะ ขึ้นใหม่นะคะ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจนะคะน้องแม่แก้วเป็นอะไรเนี่ย ตกเวทีหรือเปล่าคะ สงสัยตกเวทีค่ะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไม่ได้ลงไม่ได้เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะแม่แก้วขออนุญาตลงก่อนนะคะเนาะ อุตส่าห์ว่าจะทำไฮไลท์พอไปกดแล้วมันเป็น อะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย หรือยังไงคะเป็นยังไงคะตอนนี้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนคะ